ตามไปตามไป
ตามไปตาม บอกเอาไหมเลย
เอา ฮะ เอ๊ะ
ต้องลาดหัวแม่
ไง
ตอนนี้ครับเราก็ถึงเวลาคือแบบว่าเราก็อยากจะเล่นน้ำนะ ยังไม่พอเลยไม่พอใช่ไหม
ยังไม่พอ
คำเตือน คลิปต่อไปนี้อาจจะมีภาพเสียงเนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองที่มีสติหลอนเพราะดูดม้าเสพกัญชา พร้อมแล้วก็ไปดิไอ้สุรัต กดซับให้หน่อยครับ
วันนี้เป็นวันสงกรานต์ อยากเล่นน้ำแต่เขาไม่ให้เล่น
เดือน 12 เต็มตลิ่งเราทั้งนายใหญ่
วันสงกรานต์ไปลอยกระทงที่ไหนครับ
วันสงกรานต์ไปลอยกระทงเหรอก็น่าจะเอเชียทีคทุย
ไม่อยากรู้ทำไมต้องมานั่งหลังรถ
งั้นเราใหม่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Poomitus Channel นะครับแล้วตอนนี้วัน
แนว
ฝากกดไลค์กด
นี้คือวัน
subscribe
จะจบเลยเหรอเดี๋ยวมึงจบดิให้ใจเย็นดิ
จบเลย
แล้ววันนี้ก็
ก็วันสงกรานต์มันไม่มีอะไรไง
วันนี้นะครับวันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับซึ่งเขาไม่ให้ผมเล่นน้ำตอนนี้เขาหยุดให้เราเล่นน้ำอ้าวไม่ถ่าย ให้เห็นแอมมี่ด้วย
อ๋อ
ไม่อยากเข้ากล้อง
ทำไมต้องตะโกนล่ะ
นะ วันนี้วันสงกรานต์นะเป็นวันแรกของสงกรานต์นะครับเราก็อยากเล่นน้ำแต่ก็ เขาห้ามเล่นใช่ไหมเขาห้ามเล่นแต่เราจะเล่น ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราเกรียนไง
เราเล่นเอง เราจะมาเสนอวิธีเล่นสงกรานต์ยังไงในปี 2021 นะครับผม ไปยาวไปเลย
ไป
วิธีแรก สงน้ำพระ
วิธีที่สอง สงน้ำ
เดี๋ยว เมื่อกี้ก็ไปส่งน้ำพระมานะครับก็อย่างที่เห็นว่าบ้านมีแต่ศาลพระภูมิก็เลยส่งน้ำที่ศาลพระภูมินะครับวิธีต่อไปเราจะมารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ซึ่งเป็นแม่ของเราเอง
คิดสภาพเอาหัวแม่ดำลงไป
โอ้ความนี้ก็บาปอ่ะ
กดหัวอย่างนี้เลย อุ้ย ที่โคตรบาปเลย
ก็ดำหัว ผู้ใหญ่ไง
บาปกรรมอีกแล้ว
<laughs>
แล้วเราก็ไปกันเลย
ดำหัวใคร
ดำหัวแม่
เราอยู่กันระหว่างเตรียมการจะไป ไหนวะ
ลาทาแม่
ลาทาแม่ทวีเอ้า แล้วของที่ขออ่ะ
ไม่มี
เอ้าไม่มีอะไรบ้างเหรอ
กระมังครอบไหปลาร้าอยู่
พอดีว่า ไม่มีขัน ตอนนี้เราได้แล้ว
นี่ไงดูช่องเราจะได้ขันขำกันทุกคน
ฮะ
อะไร
อะไรวะก็ขำขันไง ที่ดึงอย่างเดียวเลย
ดึงอะไร
ดึงกระโปรง
เฮ้ย
ดึงกางเกง
เฮ้ย
ถูกแล้ว
อ๋อ อะไรของ
โอ้ ย
อ้าว
ต้องขนาดนี้ไหม
แล้วเอามาไม่ใส่น้ำมันเลยเหรอ
นี่ไง
เราจะไม่ทำเหมือนคนอื่นคนอื่นจะใช้แค่ขันเล็กๆใช่ไหม เรานี่เลยกระมังเลย นะ
อะไรเนี่ย
เรามาแล้ว
มันมีพวงมีดอกไม้ด้วย
แต่วิธีการใส่ของเราก็ ไป ไม่ใช่
เราไม่เราแช่น้ำอบเป็นน้ำกระท่อมอย่างเงี้ย
ฮะ ก็จะอาจจะเป็นใช้น้ำท่อมใส่เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยได้แบบอร่อย
ปกติเขาลดมือ
ก็คือ
กรอกปาก คำว่าบาปอะกับพี่ภูอะ
เป็นของคู่กันแฮ่
เฮ้ยหอมนะหอม
ยังไม่ได้เปิดพอแล้ว
คน
อ่ะก็นี่ก็คน อ่ะพี่ ลองกินดูหน่อยมันรสชาติเป็นไงบ้าง อ่ะ ลองกินนะ ครับ
ไป
เราจะไปหาแม่ครับทุกคน
ราดแม่เลยฮะ
แม่ มาเร็ว
ไม่เล่นนะ
ฮะ
ไม่เล่นนะ
เล่นอะไรอย่ามารดน้ำรดน้ำผู้ใหญ่ จะมารดน้ำตัวผู้ใหญ่ นี่ไปตรงนี้ตรงนี้
ไม่เอา
ฮะ
ในมือมาแม่
ไม่ตาย
เฮ้ยรดน้ำหัวผู้ใหญ่ทำไงวะ
อ่าที่พูดไว้อะ
ให้แม่นั่ง เราให้แม่นั่งดีๆ
ไม่เอายังไม่ตาย
แบมือ ไม่ใช่ แล้วเราก็แบบว่า ล้างขอพรแม่อย่างเงี้ย
อ๋อ
แม่ให้พร
ไม่มีพร
ทำไงนะ แล้วเราจะมารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
ไม่เอาไม่เล่น
ผู้ใหญ่
ไม่ต้องเล่นไม่ได้เอา
ผู้ใหญ่ แม่หนีไปแล้วอะแม่หนีว่ะ
ทีล็อกแม่ดิ
ไม่ไปไม่ไป
ตามไปตาม
บอกเอาไม่เล่น
ฮะ เล่นอะไรรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
ไม่ใช่ผู้ใหญ่เป็นคนธรรมดา
ฮะ แม่เป็นกำนัน สงกรานต์สาวสงกรานต์ครับ อ้าวไม่รดน้ำเหรอ
เนี่ยแม่ไม่ยอม
วันนี้กูใส่น้ำอบมาให้เลยเนี่ย
มาเล่นดิ
ก็ไม่เอา
ใส่น้ำอบมา
เฮ้ยแรงงานพม่าออกไปก่อน
มาอามี่มาอามี่มี
เอาไม่เอาไม่เอาพรให้มาโอ้ยลูกลูกลูก
ตั้งไว้จะแกล้งแม่ไหมเหรอ
ไม่รดน้ำแม่เลยเนี่ยเปียกก่อนแล้วเนี่ยไอ้มี่ไปไหนอะโห
อย่าลาดเขา
อ่ะ
ไม่เอา
จ้า เร็วเร็วมาไอ้มี่มานี่เร็ว
ไปนั่งด้วยกันไปนั่งด้วยกัน
มา
แม่
อันนี้รดน้ำแม่
อ๋อขอบคุณนะ
กูโดนอีกแล้ว กูโดนอยู่คนเดียวเลย
อันนี้คืออะไร
ฮะ
อันนี้คืออะไร
คือกูเปียกไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เขาห้ามเล่นสงกรานต์แต่ว่าเขาไม่ห้ามรดน้ำหนกผู้ใหญ่ใช่ไหม
บอกไม่ใช่ผู้ใหญ่
ฮะ
ไม่ใช่ผู้ใหญ่
ไม่นี่ไม่ใช่หัวต้องลากหัวแม่
นี่ไง
เออ
ไปส่งคนเพลงกลับบ้านตอนนี้นะครับเราก็ <laughs> ทำ
ไปทำอะไรมาเปียก
ไม่รู้ดิแม่งอยู่ๆก็เปียก
ไม่เราต้องรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ไหมเหรอ
<laughs> แม่รดน้ำกูแทน <laughs> ตอนนี้ครับเราก็ถึงเวลาคือแบบว่าเราก็อยากจะเล่นน้ำนะ <laughs> ยังไม่พอไม่พอใช่ไหม
นี่ยังไม่พอ
เราจะเสก ของที่เราไปจัดการมาก็คือนี่
สระว่ายน้ำ
ไอ้เต่าแม่น้ำเป่าลมเราจะมาเล่นอยู่ตรงนี้แหละ ว้าว โอ้ เป็นไง ได้แล้ว
เมื่อกี้เห็นไอพีหยิบมาให้
<laughs> นี่ครับเอาได้มาแล้วครับเราจะมาเป่าลมกันเลยแล้วกันนะ
มันต้องโยน
อันนี้คือยังไม่พอ เปียก
ใครเฮ้ยกูทำอะไรวะ มันก็เปียกไง
เปลี่ยนกางเกง
ไม่เหงื่อไงร้อน
เอออากาศมันร้อน <laughs> ตอนแรกมันร้อนไงก็เลยแบบเหงื่อแตกเหงื่อมันแตกเยอะไปหน่อยนะ การจัดสงกรานต์ในปีนี้นะครับคือการที่แบบว่าห้าม ให้เราไปสาดน้ำ
ห้ามอะไรบ้างครับ
เล่นสงกรานต์หรือว่า
พม่า
เขาเรียกว่าอะไรนะเล่นสงกรานต์โฟมใส่คนอื่นสาดใส่คนอื่นอย่างเงี้ยแต่กิจกรรมโฟมอะไรพวกนี้ไม่ได้ แต่ถ้าเราจัดกิจ
คือห้ามหมดเลย
คือเราติดจัดกิจกรรมที่บ้านส่งน้ำผู้ใหญ่ส่งน้ำพระ <laughs> ส่งน้ำพระแล้วก็รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่อย่างเงี้ยก็คือได้อยู่ ก็คือที่เราทำก็คือเราทำในภายในบ้านเราไม่ได้ไปไหน
แล้วช่วงนี้คืออะไรโควิด
ช่วงนี้คือโควิด แล้วตอนนี้ที่บ้านเราก็เลี้ยงลิงด้วยนะครับ ที่บ้านเราก็มีลิงจ๋ออยู่นะ
ดูนะเดี๋ยวรถก็พัง
แม่มาแล้วแม่มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวผมอยากจะถามอะไรอย่าง
ฮะ
เป่ายังไง
ก็ใช้ปากเป่าไง
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ยาวประมาณ1 ชั่วโมงกว่านะ เป่าอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่อย่างนี้เลย
ตอนนี้ก็คือ5 โมงแล้ว
ถึงเวลาโพเพ
ก็ประมาณ2 ทุ่ม2 ทุ่มเราจะได้เล่น ได้เหนื่อยไหม
เฮ้ยเริ่มฟูแล้วว่ะ
อ๋อหมายถึง ลมยางเนี่ยเริ่มฟูแล้ว
ลมก็จะหมดแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ๋อใกล้จะมีลมอยู่ข้างในนี่ใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ยใกล้หมดลมแล้วตอนนี้
พี่ภู เรามีที่สูบลมนะ
มีที่สูบลม
ใช่มีที่สูบลม
มีที่สูบลม
ไม่คืออยากให้รู้ว่าพี่ภูมันแข็งแกร่งขนาดไหน
ไอ้เหี้ยโคตรเหนื่อยอ่ะ
ให้เอมมี่คนเดียวเลย
ใช่ไอ้มี่บอกสนุกสนุกไอ้มี่สนุก ชอบไหมเปลี่ยนจะเปลี่ยนไหมเนี่ย ฮะ
เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเห็นไหมเอมมี่บอกไม่เปลี่ยนถือว่า
พี่เคมาพี่เค
เอางั้นไอ้มี่อยู่ตรงนี้นะ ผีต้องออกแล้วป่ะมาดิ จะมีลมแล้วมาแล้วอ่ะพี่ต่อ
อันนี้ให้แรงงานพม่ามาทำต่อนะครับ ไม่สูบแล้วเหรอ
หมดแรง
อะไรวะแรงงานพม่ากู ใช้เวลาเนี่ยเมื่อกี้ถ่ายฟ้าสว่าง
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
จะ6 โมง6 โมงแล้วด้วย เดี๋ยวทุ่มแล้ว
ไม่ได้แล้ว อุ้ยน้ำไม่เย็นสบายจริงๆเลย
น้ำเย็นไหม
เย็นมากเลยตรงนี้
เดี๋ยวยังไม่มีน้ำ
เฮ้ยเย็นสบาย
เอ้าเมื่อไหร่จะเอาน้ำมา ไปเอาน้ำมา
เอาน้ำไปก่อน แต่ยางไม่ถึง
ทำไมเราไม่เล่นตรงนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอพี่
<laughs> จะย้ายอีกอะ
ยัง ผมเป็นเด็กส่งน้ำครับ
แต่เราก็มาเล่นปาร์ตี้ของเราแล้วครับ เขาไม่ให้เราเล่นน้ำเราจะเล่นอย่างนี้แหละ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับที่จะเอามานำเสนอวิธีการแบบว่าอยากจะเปียกเราสงกรานต์แล้วทำยังไงแล้วพวกนี้ครับ ใช่ไหมครับใช่ หรือไม่นะครับอีกวิธีหนึ่งที่เราแบบว่าอยากจะเล่นในวันสงกรานต์ก็คือการ วิปัสสนานะครับจะต้องเข้าวัดทำบุญแต่เราคงไม่เวลาไปถ่ายที่วัดไงเราจะถ่ายอย่างนี้เลย พวกเรามาพร้อมกัน นะโมสามจบนะครับแล้วก็ สมาธิ โอ้ยเฮีย ครับแล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด
ไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
เหลือกูไม่ต้องพูด สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกระดิ่งกริ๊งๆไว้ให้ด้วยนะครับที่ต่อไปจะพาไปทำอะไรเราชมรับชมกันในเคแต่วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ อยากโดนช้อนแกงว่ะ